หลวงตาม้าวิริยะทโร ลูกศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่ดูพรหมปัญโย ท่านเคยเมตตาสอนวิธีแก้ปัญหาทางโลกต่างๆนานาให้กับบรรดาลูกศิษย์ด้วยวิธีการสวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง ปัญหาเรื่องครอบครัว ปัญหาเรื่องการกระทบกระทั่งกันของหมู่คณะ ซึ่งลูกศิษย์ที่ปฏิบัติตามด้วยความเคารพศรัทธาล้วนประสบเห็นผลประจักษ์ตามานักต่อนักแล้ว ตัวกระผมเองนั้นจะขอเรียบเรียงเอาวิธีต่างๆเหล่านี้ที่หลวงตาท่านเคยได้สอนทั้งจากการที่ท่านเคยสอนโดยตรงและจากการที่อาศัยครูพักลักจำเวลาท่านสอนศิษย์ท่านอื่นด้วยตัวผมเองนั้นยังถือว่าไม่ได้เรื่องได้ราวและยังมีสิ่งที่ไม่รู้อีกมากดังนั้นหากมีสิ่งใดผิดพลาดหรือกระทบกระเทือนต่อความดีอันวิสุทธิ์ของครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาแล้วไซขอกราบขอขมาพระรัตนตรัยด้วยเทอญ หลักการอย่างนี้สามารถอธิบายได้ง่ายๆคือเมื่อเรานึกถึงหลวงปู่แล้วสวดพระคาถามหาจักรพรรดิบุญแห่งการสวดมนต์ภาวนาและบุญแห่งกำลังพระมหาจักรพรรดิก็จะเกิดขึ้นที่ตัวเรา หากเราต้องการจะส่งบุญนี้ไปที่แห่งใด หรือจะส่งให้ใครก็ตามก็เพียงแค่นึกถึงที่แห่งนั้นหรือคนคนนั้นบุญที่ได้เกิดขึ้นแล้วในตัวเราก็จะไปณที่แห่งนั้นในทันที เปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนตอนที่เราตักบาตรเมื่อเราตักบาตรบุญแห่งการถวายทานกับพระสงฆ์ก็เกิดขึ้นที่ตัวเราหากเราจะส่งให้ใครก็เพียงแค่นึกในใจ ว่าขออุทิศบุญนี้ให้กับนายนางชื่อเพียงเท่านี้บุญนั้นก็จะถูกส่งไปให้บุคคลคนนั้นแล้ว แต่บุญแห่งการทำทานจะต่างจากบุญแห่งการสวดมนต์ภาวนาตรงที่น้อยกว่ามากและยิ่งถ้าตอนที่เราสวดมนต์ภาวนานั้นเรานึกถึงหลวงปู่ก็จะได้กำลังบารมีของหลวงปู่เข้ามาช่วยตรงนี้ด้วย อีกทั้งบทที่เราสวดคือบทกำลังพระมหาจักรพรรดิ เราก็จะได้กำลังของพระมหาจักรพรรดิเข้ามาช่วยด้วย หากท่านใดสงสัยว่าพระมหาจักรพรรดิเป็นยังไง หลวงตาท่านเคยบอกว่าเวลาพระพุทธเจ้าท่านจะปราบผู้มีฤทธิ์ท่านจะเนรมิตกายเป็นพระมหาจักรพรรดิแล้วจึงค่อยปราบและอีกครั้งหนึ่งที่ท่านเคยบอกว่ากำลังของจักรพรรดิสามารถช่วยได้ทั้งทางโลกและทางธรรม เมื่อประสบกับปัญหาต่างๆในชีวิตให้นึกถึงหลวงปู่ดูไว้ก่อนแล้วบอกท่านขอให้ท่านช่วยหลวงตาม้าท่านเคยบอกได้ใจความว่าคนที่มีปัญหาปุ๊บแล้วนึกถึงพระเลยเนี่ยแสดงว่าคนคนนั้นยึดมั่นพระเป็นสรณะดังคำที่เราท่องบนเป็นประจำว่าพุทธังสารนังคัจฉามิ ให้เราตั้งสติดีๆแล้วลองคิดทบทวนแก้ไขปัญหานั้นดูแต่ถ้าเป็นปัญหาที่มีสถานการณ์คับขันบีบรัดให้ต้องตัดสินใจณเดี๋ยวนั้นเลยก็ให้นึกถึงหลวงปู่แล้วตัดสินใจลงไปเลย แต่ถ้าเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกคิดไปก็ป่วยการรังแต่จะทำให้ทุกข์ใจเปล่าๆหรือเป็นปัญหาประเภทที่ว่าคิดหาทางออกได้เรียบร้อยแล้วแต่ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่ายิ่งคิดยิ่งกังวลใจ หลวงตาม้าท่านสอนได้ใจความว่า ให้นึกถึงหลวงปู่แล้วสวดพระคาถามหาจักรพรรดิในใจ ระหว่างนั้นก็ให้นึกถึงปัญหานั้นๆไปด้วยโดยอาจจะนึกถึงหลวงปู่สลับกับนึกถึงปัญหานั้นๆหรือจะนึกถึงหลวงปู่ไปพร้อมๆกับนึกถึงปัญหานั้นก็ได้ แล้วสวดในใจไปด้วย พอสวดพระคาถามหาจักรพรรดิจบก็เริ่มสวดใหม่วนไปวนมาอย่างนี้จะกี่รอบก็ได้ ดังนั้นหากเรานึกถึงหลวงปู่แล้วสวดพระคาถามหาจักรพรรดิระหว่างนั้นถ้าเรานึกถึงปัญหาที่เรากำลังประสบบุญที่เกิดจากการสวดจะถูกส่งไปที่ปัญหานั้นๆปัญหาจะต้องมีทางออกอย่างแน่นอน สวดยังไงให้ได้ผลดีและแก้ปัญหาได้เร็วที่สุด นี่คงเป็นคำถามที่ค้างคาใจพี่ๆน้องๆหลายท่านเลยทีเดียวคำตอบง่ายๆคือสวดด้วยอารมณ์ใจสบายอารมณ์สบายจะเป็นอารมณ์ที่เป็นสมาธิได้ง่ายที่สุด หลวงตาม้าท่านเคยกล่าวได้ใจความว่าใจสบายยังไม่สบายเลยแล้วจะไปมีสมาธิได้ยังไง ปกติแล้วคนที่ถูกปัญหากลุ้มรุมหน่วงเหนี่ยวใจให้กังวลจะให้ใจสบายนั้นยากมากแนะนำให้นึกถึงหลวงปู่แล้วสวดพระคาถามหาจักรพรรดิไปเรื่อยๆพร้อมๆกับนึกถึงปัญหานั้นไปด้วยก็ได้ ใจจะค่อยๆสบายขึ้นเองยิ่งใจไม่สบายยิ่งต้องสวดถ้าไม่สวดแล้วเมื่อไหร่จะสบาย แต่เวลาสวดไม่ต้องไปเร่งรัดอยากให้ใจมันสบายอย่าเร่งรัดอย่างนั้นใจจะยิ่งเครียด เคยมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งถามหลวงตาว่า หลวงตาครับถ้าเราตั้งใจสวดดีๆสวดด้วยใจสบายแต่สวดแค่นิดเดียวอย่างพูดไม่จบหลวงตาก็พูดตอบขึ้นมาว่า ดีกว่าสวด108จบอีก ส่วนระยะเวลาในการแก้ปัญหาจะเร็วหรือช้านั้นขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างขึ้นอยู่กับปัญหานั้นๆขึ้นอยู่กับกรรมขึ้นอยู่กับตัวเราเองและขึ้นอยู่กับศรัทธาด้วยว่าเราเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยหรือเปล่าเราเชื่อมั่นในหลวงปู่ดูหรือเปล่าบางคนสวดวันเดียวปัญหาก็คลี่คลายมีทางออกสมดังใจ แต่บางคนก็ต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกัน จากวิธีการที่สวดพระคาถามหาจักรพรรดิอย่างที่ได้บอกไว้กระทู้นี้สามารถนำไปช่วยเหลือคนอื่นได้คือแม้จะไม่ใช่ปัญหาของตัวเราเองแต่เราก็สามารถที่จะสวดพระคาถามหาจักรพรรดิแล้วนึกถึงหลวงปู่พร้อมๆกับนึกถึงเรื่องหรือปัญหาของผู้ที่เราต้องการจะช่วยเพียงเท่านี้พลังที่เราสวดพระคาถามหาจักรพรรดิก็จะส่งเข้าไปปรับเรื่องนั้นๆอยู่เรื่อยๆหากมีศรัทธาเชื่อมั่นจริงก็จะส่งผลได้ในไม่ช้าอย่างแน่นอน การสวดพระคาถามหาจักรพรรดิแล้วนึกถึงหลวงปู่ดูไปพร้อมๆกับนึกถึงปัญหาเรื่องนั้นๆสำหรับตัวผู้เขียนเองนั้นเคยบอกกับหลวงตาว่าบางทีก็ขี้เกียจนึกถึงปัญหาคืออยากจะเอาแต่ความสงบอย่างเดียวอยากเพียงแค่นึกถึงหลวงปู่แล้วสวดพระคาถามหาจักรพรรดิแค่นั้นก็พอไม่อยากนึกถึงปัญหาใดๆทำอย่างนี้แล้วสบายใจดี หลวงตาม้าจึงบอกกับผมได้ใจความว่า งั้นก็นึกถึงปัญหาหรือคนที่เกี่ยวข้องกับปัญหาก่อนจะสวดสิ ทีนี้ตอนสวดไป ก็ไม่ต้องนึกก็ได้ด้วยกำลังของครูบาอาจารย์แม้เราจะไม่ได้นึกถึงระหว่างสวดแต่เราก็นึกก่อนสวดมันก็ได้เหมือนกันมันมีกระแสอยู่ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าสวดไปด้วยนึกถึงปัญหาไปด้วยอย่างนั้นมันก็จะดีกว่า อีกครั้งหนึ่งท่านเคยบอกผมด้วยใจความว่า บทพระมหาจักรพรรดินี้หลวงปู่ดูท่านบอกหลวงตาว่ามีทั้งอิทธิฤทธิ์และบุญญฤทธิ์ในบทนี้ใครที่สวดเป็นจะเอาอภิญญาสมาบัติก็ยังได้เลย การสวดพระคาถามหาจักรพรรดิตอน สองทุ่มครึ่ง การสวดพระคาถามหาจักรพรรดิตอน สองทุ่มครึ่ง นั้นหลวงตาท่านเคยบอกเอาไว้ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องสวด สองทุ่มครึ่ง เป๊ะๆก็ได้ แม้จะเลยเวลา สองทุ่มครึ่ง ไปแล้วนิดหน่อยก็ยังสามารถสวดได้ หลวงตาม้าท่านว่า สองทุ่มครึ่ง เนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่หรือที่ไหนก็ตามแม้เดินเดินอยู่ก็สามารถนึกมาสวดที่ถ้ำก็ได้สวดในใจก็ได้ การสวดพระคาถามหาจักรพรรดิตอน สองทุ่มครึ่ง นั้นหากเราทำเป็นประจำทุกวันจะส่งผลดีต่อเราอย่างไม่น่าเชื่อทีเดียว นอกจากจะเป็นการสร้างสมบารมีในตัวเองแล้วแม้แต่เทวดาเทพพรหมท่านก็ช่วยเหลืออย่างแน่นอนหลวงตาม้าท่านบอกผมได้ใจความว่า สองทุ่มครึ่ง นี้ถ้าเราสวดเทวดาก็จะปกปักรักษาเราไปที่ไหนเรามีเทวดาเทพพรหมเป็นพวกไม่เห็นจะต้องกลัวใครเผลอๆเขาให้โชคให้ลาภเราด้วย แน่นอนว่าเมื่อมีเทวดาเทพพรหมมาให้การช่วยเหลือปัญหาในชีวิตที่เกิดขึ้นก็จะลดหย่อนผ่อนปรนลงหรือมีทางออกในที่สุดหลวงตาม้าท่านเคยบอกกับลูกศิษย์ท่านหนึ่งเอาไว้ว่าสวดจักรพรรดิตอน สองทุ่มครึ่ง เนี่ยถ้าสวดดีๆจะเอารวยก็ยังได้เลยนะ การสวดพระคาถามหาจักรพรรดินั้นไม่ว่าจะเป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง หรือไม่ก็ตามไม่จำเป็นว่าเมื่อมีปัญหาแล้วจึงจะมาสวดแต่ขอให้ทำอย่างสม่ำเสมอทำทุกวันและตั้งใจเอาไว้ว่าเราทำถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเราทำถวายให้กับหลวงปู่ดูหลวงตาม้าเราทำเพื่อประโยชน์สำหรับตัวเราเองและผู้อื่น ผู้ใดไม่มีความเดือดร้อนก็สามารถมาสวดได้เช่นกันยกตัวอย่างเช่นไม่มีความเดือดร้อนด้านธุรกิจการงานที่กำลังทำอยู่แต่สามารถที่จะสวดพระคาถามหาจักรพรรดิพร้อมๆกับนึกถึงงานที่กำลังทำอยู่ก็ได้แม้ว่างานนั้นๆจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราก็ตามหากทำอย่างนี้จะยิ่งส่งผลดีต่อหน้าที่การงานนั้นๆยิ่งยิ่งขึ้นไป บุญต่อบุญ หากรายได้ที่เราหามาได้นั้นเหลือเก็บหรือเหลือพอใช้การให้แบ่งทำบุญกับพระพุทธศาสนาไปบ้างจะมากหรือน้อยก็ได้ตามแต่กำลังของแต่ละท่านอานิสงส์จากการให้ทานนี้จะส่งผลดีต่อเราอย่างยิ่ง นอกจากนี้จะเป็นการลดความตระหนี่ถี่เหนียวในใจเราได้เป็นอย่างดีส่งผลต่อการปฏิบัติธรรมให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป มีเกล็ดเล็กๆน้อยๆที่เคยได้ยินท่านหลวงตาม้าเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภจึงขอนำมาเล่าให้พี่ๆน้องๆฟังกันอีกที หลวงตาม้าท่านเคยบอกกับลูกศิษย์ท่านหนึ่งว่าเวลาถูกหวยหรือลอตเตอรี่ให้แบ่งเงิน1 ใน 3ส่วนที่ได้ไปทำบุญแล้วครั้งต่อไปจะถูกอีกเป็นบุญต่อบุญไง และอีกครั้งหนึ่งท่านเคยบอกได้ใจความว่า บางคนที่ไปขูดขอหวยตามต้นไม้เนี่ยบางคนก็เห็นเป็นตัวเลขแต่บางคนก็ไม่เห็นนะมันต้องเป็นคนที่มีบุญจะได้ตังค์มันถึงจะมองเห็น บางทีเวลาเราไปขอหวยหรือขอเรื่องทรัพย์กับเทวดาเขาก็อยากให้เราเหมือนกันไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากให้นะแต่บางคนเนี่ยมันไม่เคยให้ทานมาก่อนเลยเทวดาเขาก็มองไม่เห็นบุญเลยไม่รู้จะให้ยังไง ดังนั้นเวลาไปขอเรื่องทรัพย์หรือเรื่องหวยกับเทวดาก่อนจะขอนั้นให้เรานึกถึงบุญที่เราเคยทำทานมาก่อนเอาทานที่มันใหญ่ๆที่เราเคยทำมานั่นแหละเทวดาเขาจะมองเห็นบุญเราแล้วเขาจะให้ได้ จากที่หลวงตาม้าท่านกล่าวนั้นที่ท่านบอกว่าให้นึกถึงทานที่มันใหญ่ๆที่เราเคยทำมาบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าอย่างไหนที่เรียกว่าทานอย่างใหญ่ขอยกตัวอย่างให้ฟังเช่นร่วมสร้างวิหารร่วมสร้างวัดร่วมสร้างพระแล้วแจกฟรีหรือให้ธรรมะเป็นทานอย่างนี้ล้วนแล้วแต่เป็นบุญใหญ่ทั้งนั้น ที่เป็นบุญใหญ่เพราะการสร้างวัดนี้ใครก็ตามที่เข้าไปทำบุญใดๆที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับวัดนี้เราก็มีส่วนได้บุญด้วยเช่นกันเพราะเราเป็นเหตุให้เขาได้บุญเอาแค่ว่ามีคนไปกวาดลานวัดเราก็ได้บุญด้วยเพราะเราเป็นเหตุ หรือการให้ธรรมะเป็นทานเช่นถ้าเราไปสอนใครสวดมนต์แล้วเขาคนนั้นนำไปสวดทุกครั้งที่เขาสวดเราก็มีส่วนได้บุญด้วยเพราะเราเป็นเหตุ หลวงตาม้าท่านเคยบอกว่า หลวงปู่ท่านสอนว่าเวลาจะทำอะไรให้เลือกทำที่มันยาวๆจะดีกว่า เมื่อเห็นผมทำหน้างง ท่านก็เมตตาพูดต่อได้ใจความว่า อย่างการสร้างพระพุทธรูปเนี่ย พระพุทธรูปบางองค์อยู่ได้หลายร้อยปีเลยนะ ภายในระยะเวลาหลายร้อยปีนั้น ผู้ใดก็ตามที่มากราบพระพุทธรูปองค์นี้ หรือมาทำบุญกับพระพุทธรูปองค์นี้ คนที่สร้างจะมีส่วนได้บุญทั้งหมด เพราะเป็นเหตุให้เขาได้กราบหรือได้ทำบุญ อย่างครูบาศรีวิชัยเนี่ย ท่านไปสร้างวัดใช่ไหม ใครก็ตามที่ทำบุญใดๆ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับวัดนั้น ท่านครูบาได้ด้วยหมดเลย หรืออย่างหลวงตาสร้างพระ ใครก็ตามที่เอาพระของหลวงตาไปกำทำสมาธิ หลวงตาก็ได้บุญด้วยหมดเลยนะ ตอนนี้หลวงตาใจสบายตลอดเวลาเลยเนี่ย เพราะมีคนสวดให้ตลอดเวลา เมื่อหลวงตาท่านพูดอย่างนี้ ผมจึงได้เข้าใจการทำบุญใดๆ ที่ทำแล้วส่งผลเป็นระยะยาว อานิสงส์ย่อมได้มากกว่าบุญที่ทำแล้วจบลงตรงนั้นเลย บางท่านอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกันยังไง กับชื่อกระทู้ที่บอกว่า รวย ด้วยบทพระคาถามหาจักรพรรดิก็ต้องขอตอบว่า รวยนี้รวยหลายอย่าง คนสวดจักรพรรดิจะเอารวยทางด้านโลก ซึ่งหมายถึงเงินก็ได้ หรือจะเอารวยทางบุญก็ยังได้ น้อมกราบครูบาอาจารย์ และขออนุโมทนาสาธุกับเจ้าของบทความนี้ ที่ได้นำมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทาน ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ